ตำนานคำสาปของทาริกา หรือบ้างก็เรียกตำนานคำสาป The Dusk หรือคำสาปการหายตัวไป เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานผ่านปากต่อปากของนักท่องเที่ยว ณ สถานที่แห่งนี้ที่มีความลึกลับ พิศวง และเต็มไปด้วยคำถามมากมาย ตำนานนี้ถูกเล่าขานมาอย่างยาวนาน โดยมีเรื่องราวดังนี้ ทาริกาคือหญิงสาวปริศนาที่อาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้กับสามีและลูกน้อยของเธอ ในสมัยก่อนชาวบ้านบริเวณนี้ต่างเป็นมิตรกับเธอ ทุกครั้งที่มีเรือออกหาปลามายังบริเวณเกาะนี้ พวกเขาจะทักทายและมอบสิ่งของให้กับทาริกาเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่งในช่วงเวลาพลบค่ำ ขณะที่ทาริกากำลังเตรียมอาหารเย็นอยู่นั้น สามีของเธอได้อุ้มลูกน้อยไปยังบริเวณสวนท้ายบ้าน เมื่อทาริกาเดินออกมาตามสามี ปรากฏว่าสามีและลูกของเธอได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทาริกาจนทั่วบริเวณแต่ก็ไม่พบ และช่วงเวลาใกล้ค่ำเช่นนี้ ก็ไม่มีผู้คนผ่านไปมาให้ขอความช่วยเหลือได้ ทาริกาได้ออกตามหาจากพลบค่ำของวันนั้นจนถึงพลบค่ำของอีกวัน เธอไม่กิน ไม่นอน ด้วยความสับสนและไม่เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เอาแต่เฝ้าวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจอสามีและลูก แต่นั่นก็ไม่เป็นผลจนสุดท้ายทำให้เธอตรอมใจ แม้คนหาปลาเพื่อนบ้านของเธอจะเข้ามาช่วยในเวลานั้น แต่ก็ไม่ทันการเสียแล้ว ในวินาทีสุดท้าย ทาริกาได้เอ่ยข้อความบางอย่างจากความโศกเศร้าและโกรธแค้น จนเกิดเป็นคำสาปที่ว่า หากมันผู้ใดย่างกรายเข้ามาในพื้นที่แห่งครอบครัวเรา ขอให้มันพบกับความพลัดพรากดั่งเช่นเรา หลังจากนั้นไม่นาน ในช่วงเวลาพลบค่ำ ใครก็ตามที่เข้ามายังบริเวณเกาะแห่งนี้ ต่างก็ทยอยหายตัวไป จนไม่มีใครกล้าเข้ามายังบริเวณนี้อีกเลย หลายคนที่รู้เรื่องตำนานคำสาปจึงตั้งชื่อเกาะแห่งนี้ว่าเกาะ The Dusk ซึ่งมีความหมายว่าพลบค่ำนั่นเอง